สวัสดีครับ เพื่อนๆนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง ฟู๊ดฟิช CHANNEL อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง รีวิวรอกสปินนิ่ง seaknight นะครับ Archer ทู เบอร์ สองพัน นะครับ รอกตัวนี้ผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ สั่งทางร้านค้าออนไลน์นะ ใช้เวลาส่งอยู่ประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูข้างในกันเลยนะ ก็ข้างในก็จะใส่ถุงพลาสติกมานะครับ แล้วก็ไดอะแกรมแบบ ยับยับเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้ใช้ไดอะแกรมตกปลานะ มาดูรอกกันดีกว่านะครับ
Okay.
รอกตัวนี้ผมสั่งมาในราคา ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ กว่าบาท แต่สวยมากๆเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมแกะเลยเหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่เคยแกะดูนะครับ ดูจาก รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็สวยอยู่นะ ถูกใจอยู่นะครับ ชิ้นงานนี้เหมือนรอกราคาแบบเป็นพันเลยนะครับ หลักพันเลยนะ เดี๋ยวลองประกอบดูนะครับ
Wow.
แขนก็เป็นแขน robot นะครับ อ่า แขนเป็นแขนเสียบนะครับ ไม่ใช่แขนเกลียวนะ ลองแกะดูหน่อย อ่า นี่ฮะ อันนี้จะเป็น ตัวล็อกแขนเสียบนะครับ เนี่ยฮะ ดู เอาจริงๆก็เลยมันมันดูเล็กไปหน่อยนะ มันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ก็รอกราคาประมาณนี้นะครับ ราคาไม่ถึงหกร้อยบาท เป็นรอกแบรนด์จีน ที่ดีไซน์โดยอเมริกานะครับ แล้วก็รอกตัวเนี้ยผมเคยดูรีวิว จากทางของช่องต่างประเทศนะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นโซนทางเหมือนทางรัสเซียทางอะไรทางนู้นนะครับ เห็นเห็นตัวหนังสือนะ เขาก็ใช้กันเยอะนะครับ แบรนด์seaknight อ่าเดี๋ยวลองประกอบ แขนลองหมุนดูนะว่าจะลื่นไหมนะ ก็ใส่ไปอย่างนี้เลย ตรงๆ หมุนกลับเข้าไป อ่าหมุนตึงละ นี่นะครับ seaknight นะ เดี๋ยวดูความลื่นนะครับ เฮ้ย ลื่นอยู่นะเนี่ย เนี่ยดูดิ ผมเบาๆนะ ดูดูนะครับดูดูผมเอานิ้วแตะนะ แค่แตะนะครับไม่ได้ผลักอะไรมากมายนะ นี่เห็นไหมครับ อย่างลื่น อ่าเดี๋ยวดู เนี่ยฮะลื่นมากเลย โดยรวมนะครับ ก็สวยอยู่นะถูกใจนะครับราคาไม่แรงมากผมจะเอามาเล่นงานสปิวนะครับเบอร์สองพัน อ่านี่ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะเขาจะบอกว่า เนี่ยฮะแปดบวก นี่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  อ่าเดี๋ยวให้สปูลขึ้นไปก่อน อันนี้เนี่ยฮะ แปดบวกหนึ่งลูกปืนนะครับ แปดลูกบวกหนึ่งลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะรอกตัวนี้เล่นงานทะเลได้นะครับ เหมาะเลยแหละแล้ว ดูดูกว้านแขนครับ อ่าเขาเรียกอะไรอะลาย roller เหรอเออดูลวดเขาดีครับ หนามากเลยนะเนี่ย เนี่ยแข็งแรงมากเลยลองบีบดู บีบ แทบไม่เข้าเลยนะครับแข็งนะ ส่วนอ่าฝารอกก็ สวยนะครับเหมือนเหมือนรอกตัวราคา หลักพันได้สบายเลยนะครับ ก็ ก็คือเราต้องเข้าใจนะครับแบรนด์จีนมันก็จะถูกกว่าแบรนด์ดังๆทั่วไปเหมือนแบรนด์ญี่ปุ่นหรือว่าแบรนด์อเมริกาอย่างเงี้ย แต่ว่า เราไม่ได้เอามาใช้งานโหดมากนะครับ เราเอามาใช้เล่นงานเล็กๆงานสปิวหรือตีเหยื่อปลอมปลาแบบไซส์ไม่ใหญ่มากไม่เกินโลสองโลแบบนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ส่วนรอกตัวนี้เป็นรอกรอบรอบห้านะครับ เนี่ยฮะ รอบห้า สองหนึ่ง คือเหมือนประมาณว่าห้ารอบนิดๆตอนการหมุนกว้านไอการหมุน หมุนแขนหนึ่งทีเนี่ยครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันจะหมุนไปกี่รอบนะอ่าเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งอ่ะแขนไว้ตรงนี้ตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า roller อ่า line roller เนี่ยจะอยู่ตรงนี้พอดีดูนะเดี๋ยวพอผมหมุนไอ้เนี้ย วนวนมาจนถึงตรงเนี้ยมันจะหนึ่งรอบพอดีเราจะดูว่า line roller เนี่ยหมุนไปกี่รอบนะครับ อ่าดูนะ หนึ่งหนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเห็นไหมครับ ห้าอีกนิดหนึ่งเนี่ยจะมาอยู่ที่เดิมแล้วประมาณนี้ก็ห้านิดๆห้ารอบนิดๆนะครับ พอแขน อ่ามือจับหมุนของเรามาอยู่ตรงจุดที่เราหมุนไปครั้งแรกปุ๊บเนี่ย อ่า line roller ของรอกเนี่ยนะครับ จะหมุนรอบ spool ไปห้ารอบครึ่ง ไม่ใช่ห้ารอบครึ่งครับ ห้ารอบกับอีกนิดหนึ่งอีกสอง ผมก็ไม่รู้เขาคิดยังไงนะแต่มันก็จะประมาณนี้ครับ ลื่นมากนะครับเนี่ยลื่นสู้แบบรอกดีๆได้เลยนะรอกแบบแบรนด์ญี่ปุ่น แพงๆได้เลย สวยนะครับ ถูกใจมากๆเลย ส่วน spool เนี่ยน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ย มีเสียงนะ ฟังเสียงเบรกนะครับ นี่ฮะ ได้ยินเสียงไหม ก็ดูลองบิดเบรกดูนะครับ โอ้โหเบรกแข็งมากนะครับเนี่ย แทบไม่ออกเลยเนี่ย เล่นงานใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับเนี่ย ที่ผมศึกษามาก็รอกตัวนี้เบรกจะอยู่ที่หกกิโลนะครับ ซึ่งถือว่าสบายๆเลยสำหรับเล่นงานสปิวกับงาน งานน้ำจืดงานตีช่อนชะโดตัวไม่ใหญ่มากนะครับอันนี้ผมว่าสู้ได้ถึง สิบโลเลยนะเบรกหกกิโลเนี่ยสบายเลยนะครับ ใช้ได้ยันงานทะเลเลยครับ แต่อันนี้ตัวจะเล็กนิดหนึ่งเบอร์สองพันจุสายได้ ได้น้อยก็อาจจะไม่เหมาะกับงานทะเลเท่าไหร่นะครับเผื่อไปโดนปลาใหญ่แล้ว สายมันวิ่งออกมันไม่พอนะครับเพราะว่ามันจุสายได้น้อย แต่ถ้างาน ไอ้นี่งานตกปลาหมึกอะสบายเลยนะงานงานสำหรับตีหมึกอะครับตีโยอะนะ เหมาะเลย ก็โดยรวมสวยครับ ถูกใจมาก กับรอกตัวนี้ ราคาห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับซื้อจากทางร้านค้าออนไลน์ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เนี่ย ลื่นมาก ก็ถ้าเพื่อนๆกำลังหารอก spinning ไว้ตีเหยื่อปลอมหรือเล่นงานสปิวผมก็แนะนำเลยนะตัวนี้ Seaknight Archer ทู สวยครับ สวยมากๆผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะผ่ารอกผมก็ผ่าไม่เป็นนะครับก็ให้ดูความสวย ของรอกไปแล้วกันเนาะ เนี่ยฮะ สวยมากๆถูกใจมากครับ